สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน มิวโพสต์ภาพเซลฟี่คู่สามีไฮโซเซนต์ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนดังในวงการบันเทิงที่น่ารักและอบอุ่นมากๆครับสำหรับครอบครัวของนางเอกสาวสวยมากความสามารถอย่าง mewnittha และสามีหนุ่มหล่อไฮโซเซนทราพุทธซึ่งทั้งคู่มีทายาทตัวน้อยๆมาเติมเต็มความรักและสร้างความสุขให้กับครอบครัวแล้วหนึ่งคนอย่างน้องมารินด้วยความที่มีหน้าตาน่ารักน่าชังจำม่ำน่าฟัดสุดๆทำเอาแฟนๆตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็นจนตอนนี้กลายเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนไปแล้วครับล่าสุดแม่มิวก็ได้ออกมาโพสต์ภาพในแฟชั่นสุดเก๋จากแบรนด์หรูแชะภาพเซลฟี่หน้ากระจกกับคุณสามีไฮโซเซนแบบเลิศๆที่งานนี้จุดที่ทำเอาหลายๆคนหลุดโฟกัสก็คงจะเป็นคลิปถอกหรือที่ติดโทรศัพท์มือถือในมือแม่มิวซึ่งดูโดดเด่นสะดุดตาเป็นใบหน้าของลูกสาวอย่างน้องมารินนั่นเองครับจนงานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับเข้ามากดไลค์กันอย่างรัวๆพร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์ชมความน่ารักของแม่มิวและคลิปถอกกันอย่างมากมายเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ